กราบเรียนท่าน head zone zone manager แล้วก็ท่านผู้นำนะครับผู้จัดการพี่ยุ้ยนะครับ ผู้นำทีมภูชี้ฟ้านะครับพี่ชาญ คือวันนี้บริบทมันเปลี่ยนไปจากเดิมละปัจจัยหลักสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีความรู้ความเข้าใจเพราะการไลฟ์ครั้งที่หนึ่งกับการไลฟ์ครั้งที่100ครั้งไหนดีกว่ากัน
นั่นไอ้ที่ดีจะขายได้ประสบความสำเร็จหนึ่งยิ้มก่อนสองทักก่อนได้ไหมปากหวานคนชอบให้ถูกชมหรือชอบให้ถูกตำหนิครับ ยิ้มก่อนทักก่อนมืออ่อนปากหวานชื่นชมเขาคนชอบให้ถูกชม
วันนี้ตัดผมมาใหม่ใช่ไหมคะสวยมากเลยค่ะนี่ร้อง มีบางครั้งบางคำถามอย่างเงี้ยค่ะเราไปไม่เป็นก็เลยเอาคำถามนั้นเก็บไว้ในใจแล้วก็มาตอบ
ชีวิตคนเราดีขึ้นเพราะความบังเอิญนะฮะ แต่เป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงต่างหากถูกต้องไหมครับ คิดอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ
เราจะสำเร็จปีนี้หรือจะสำเร็จปีหน้าทุกคนไม่มีใครตอบบอกว่าอยากจะสำเร็จปีหน้าหรอกถ้าจุดแล้วมันทำไม่ได้ไม่มีใครรั้งเอาไว้
สิ่งแรกที่เราก้าวเข้ามาเป็นอาชีพตัวแทนประกันชีวิต ผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องการกำลังใจ เราก็ให้กำลังใจคนอื่นก็สามารถแบ่งปัน กำลังใจให้กับผู้อื่นได้เช่นกันครับอาชีพประกันเนี่ยเป็นอาชีพที่ เป็นที่อิสระนะครับ แต่ว่าเราก็อย่าอิสระเกินไปนะครับ
ทุกท่านเชื่อไหมว่าวันนี้การที่เราเข้ามาเรียนในเรื่อง การ role play ฉันทำออนไลน์ไม่จำเป็นที่ต้อง role play หรอกฉันมีข้อความสำเร็จรูปฉันก๊อปฉันส่งฉันก๊อปฉันส่ง